สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังถึง 10 เรื่องน่ารู้ของประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นความรู้รอบตัวกันนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกา ตั้งอยู่ที่ทวีปอเมริกาเหนือ แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 50 รัฐ มีพื้นที่ทั้งหมด 9.63 ล้านตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ 320 ล้านคน ซึ่งมากเป็นอันดับ 3 ของโลก รองจากจีนและอินเดีย เมืองหลวงของสหรัฐอเมริกาคือเมืองวอชิงตันดีซี เมืองที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกาคือนครนิวยอร์ก รัฐที่มีประชากรมากที่สุดคือรัฐแคลิฟอร์เนีย มีประชากรประมาณ 39 ล้านคน รัฐที่มีประชากรน้อยที่สุดคือรัฐไวโอมิง มีประชากรประมาณ 600,000 คน ประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกา คือจอร์จ วอชิงตัน กีฬาประจำชาติอเมริกาคือเบสบอล นั่นก็คือ 10 เรื่องน่ารู้มาเล่าสู่กันฟังเพื่อให้รู้จักประเทศสหรัฐอเมริกามากขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ